มาครับผู้ละเป็กครับ
ขออนุญาตครับ
จากการแช่ไว้ทั้งคืนครับ เดี๋ยวไปผึ่งให้แห้งแล้วก็ย้อมอีกรอบ3นะครับ ลูกมันก็จะดำนะครับ แต่ว่า ลูกมันนี้เวลาเราไปหว่าน สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาต พูดเป็นภาษากลางนะครับ เพราะว่า มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า พูดเป็นภาษากลางหรือภาษาทางกรุงเทพได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปนี้ครับ เพราะว่าผมก็ พูดไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ <laughs> ถ้าตกหล่นราวไปบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ สงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามา สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีย้อมแหด้วย เปลือกไม้นะครับ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะย้อมให้ดู เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับว่า มันมีเปลือกไม้อะไรมั่ง ผมจะใช้ทั้งหมด4อย่างนะครับสำหรับเปลือกไม้นะครับ มีเปลือกอะไรมั่ง อย่างแรกเลยนะครับ เปลือกกระโดนครับนี่ครับ เปลือกต้นกระโดน หรือว่าพักกระโดนบ้านเฮาเนี่ยนะครับ นี่ครับ 2เปลือกว่าครับนี่ครับ เปลือกว่าหรือว่าลูกว่าหรือว่าบักว่าบ้านเฮาเนี่ยนะครับนะครับ กินได้ครับ ก็กำลังออกดอกครับบ่ยังบ่ทันได้มีหมากครับเปลือกว่าครับ 3เปลือกประดู่ครับ 4เปลือกสะฝาง แหงงเลยครับงงใช่ไหมฮะ ภาษากลางเขาเรียกเปลือกอาลางครับนี่ครับ ต้นอาลาง บ้านผมเรียกเปลือกสะฝางครับเปลือกสะฝางบ้านเฮ้านี่นะครับนี่ครับ ก็เอามา พอๆกันครับ4อย่างเอามาอย่างละเท่าๆกัน หรือถ้าใครจะเอาอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าผมแนะนำก็คือเปลือกอะลางนะครับ อย่างเดียวก็ได้ มันหาง่ายกว่าเปลือกอื่นครับคือมันเยอะครับต้นอะลางครับถ้าแถวบ้านผมนะ แถวอื่นไม่รู้เปลือกประดู่นี่ก็พอได้แต่ว่าถ้า ไปเอาของเขา ก็กลัวเขาว่าครับเพราะว่าไม้ประดู่เป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีราคาแพงเนาะ โอเคครับ4อย่างครับผม สำหรับเปลือกไม้เรานะครับ ทีนี้มาดูวิธีการ ซึ่ง ผมเห็น เขาย้อมนะครับ คนเฒ่าเขาย้อมผมไปถามเขา ที่จริงอยากจะถ่ายคลิปเขาอยู่แต่ ดูแล้ว เขาอาจจะ ไม่อยากให้ถ่ายครับ ถามเขาแล้วเขาบอกเปลือกไม้อะไรก็ได้ที่มันฝาด ครับ ลืมบอกอย่างครับเปลือกไม้อะลางนี่ตำกินได้เด้อ <laughs> นี่ครับตำกินได้ตำใส่มดแดงครับ ผมเคยกินอยู่สมัยเป็นเด็กหน่อยครับอีพ่อแม่เพิ่นตำให้กินครับเป็นเปลือกอะลางนี่ครับตำกินได้ครับ นอกเรื่องจักหน่อยครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีว่า เราจะไปต้มยังไงคือเราต้องต้มเคี่ยวเอา นะครับเอาสี มันออกมานะครับ สีของเปลือกไม้นี่ครับออกมา ซึ่ง ผมเห็นลุงคนนั้นแกย้อมนี่แกใส่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับแต่ว่าแกจะถากก่อน นะครับเขาใส่ใหญ่ๆอย่างนี้เพราะว่าของเขาเป็นหม้อใหญ่นะครับ ถากอย่างนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ หอมมากเลยครับ เปลือกกระลางครับ ทุกเปลือกครับถากใหญ่ๆอย่างนี้เขาถากแต่ของเขาเป็นกะละมังใหญ่ๆครับ แต่ของผม จะสับเป็นชิ้นเล็กครับเพราะว่า ดูหม้อของผม <laughs> ใช้หม้อนี้ย้อมนะครับ ก็คือ กะละมังที่เป็นใหญ่ๆหรือว่าเป็นหม้อใหญ่ๆไม่มีผมจะใช้อันนี้ซึ่ง แหพื้นหนึ่งก็น่าจะพอมั้งครับ แต่ว่าผมก็กันไว้นะครับผมจะต้ม2หม้อนะครับ อย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้มัน ลงหม้อได้ นะครับ ได้เยอะนะครับนี่ครับ ทุกเปลือกผมก็จะถากอย่างนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ กำลังเริ่มต้มแล้วนะครับ คือผมจะต้มอย่างนี้2หม้อนะครับ กลัวไม่พอครับ เพราะว่าผมเอามาเผื่อครับเนี่ย ตรงนี้ เอาไว้อีกหม้อหนึ่ง เพื่อจะต้มอีกหม้อหนึ่งครับ ก็ ต้มจนน้ำมันออกนั่นแหละครับ จนน้ำเปลือกไม้มันออก ก็จะพอแล้วก็จะมาต้มอีกหม้อหนึ่งครับผม หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ครับผม หลังจากที่เราต้มไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับบาดนี้ เปลือกไม้เฮาก็สุกเรียบร้อยพร้อมที่จะกินแล้วครับ <laughs> นี่ครับ มาครับผู้ละเป็กครับ ล้อเล่นซื่อๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับหลังจากผ่านไป ชั่วโมงครึ่งครับสีน้ำก็จะเป็นสีครับจากใสๆครับโอ้ฮ้อนครับ นี่ครับ อันนี้บ่ได้มากินนะครับ <laughs> ผมหยอกเล่นซื่อครับ ลืมเว้าไทยครับบ่เป็นอย่างนะครับเด้อหลังจากผ่านไปชั่วโมงครึ่งนะครับนี่ครับสีน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เปลือกไม้ที่เราต้มไปแล้ว ผมล้อเล่นนะครับไม่ได้มากินนะฮะ <laughs> อันนี้ครับ ขำๆมุกจะแป๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะพอก่อนนะครับ นี่หม้อผมเอาลงแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอมันเย็นแล้วผมก็จะเทใส่ถังไว้แล้วก็จะต้มอีกหม้อหนึ่งครับ นึกถึงสีสันนั่นเลยครับ จักเป๊กนะจักเป๊กเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่2นะครับของการย้อมแหนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมต้ม2หม้อหม้อละชั่วโมงครึ่ง แล้วทีนี้ผมดูแล้วน้ำมันแดง มันไม่เข้มนะครับจริงๆมันต้องเข้ม ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมาต้มเพิ่มอีกก็คือมาเคี่ยว จาก2หม้อนะครับให้เหลือหม้อเดียวครับ ซึ่งสีมันก็จะเข้มขึ้นจากเมื่อวานนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ มีหม้อใหญ่ๆ ก็ ผมแนะนำให้ใช้หม้อใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอาเปลือกไม้มาเยอะๆเพื่อที่จะต้มทีเดียวหม้อเดียวแล้วเคี่ยวให้จนน้ำมัน แดงเข้มหรือเป็นสีดำนะครับแล้วค่อยมาย้อมนะครับ อันนี้ผมดูแล้วมันสีจืดไปแต่ย้อมมันจะไม่เข้มผมก็เลย เคี่ยว จาก2หม้อเป็นหม้อหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ นี่ผมพอแล้วนะครับจาก2หม้อเป็นหม้อเดียว ก็ไม่ถึงกับเข้มมากเพราะว่าเปลือกไม้เราน้อยใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะพอโอเคใช้ได้ครับเพราะแหผืนเดียวครับ นี่ครับ นะครับ เพราะว่าซึ่งการย้อมเนี่ย เราก็จะไม่ย้อมครั้งเดียวนะครับของผมจะไม่ย้อมครั้งเดียวแล้วพอเลย หมายถึงว่า จะย้อม3ครั้งครับ อันนี้คือของเก่าเมื่อวานนะฮะนี่ครับ อีกหม้อหนึ่งผมเอาไปเคี่ยวรวมกันเลย ดูนี่ครับความแตกต่างครับนี่ ยังแดงเลยผมว่ามันใช้ไม่ได้ จะมาดูตัวนี้ จะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ นะครับท่านไหนนะที่นั้นอย่าใส่น้ำเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเวลาต้มไฟแรงๆเดือดๆมันจะปูมครับ อันนี้คือผมเอาตัวนั้นมาเทใส่ เฉยๆนะครับคือผมพอแล้วผมก็เลยมาเทรวมกันให้มันได้ความร้อนความอุ่นนิดหนึ่ง นะครับพอเราเคี่ยวได้ที่แล้วจะยกออกไว้ รอให้มันเย็นครับถึงย้อมนะครับสำหรับอันนี้เราก็คีบออกไปเลยนะครับเปลือกไม้เนี่ยเพราะว่าเราไม่เอาละเราไม่ใช้แล้วนะครับ หลังจาก ตักออกแล้วนะครับนี่ครับเราก็จะได้น้ำประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเปลือกไม้ทั้งหมด ความยาวก่อนย้อมนะครับ3 เมตร 29 เซน จากจอมนะครับ3 เมตร 29 เซนคือถ้า หนึ่งยืดก็3 เมตร 30ครับ ก่อนย้อมนะครับวัดดูก่อน เพราะว่าหลังย้อมมันจะหดเข้า นะครับ คือเขาบอกว่ามันจะหดเข้าเรามาดูกันว่า มันจะ หดเข้าเยอะแค่ไหนครับผม น้ำก็ เย็นแล้วนะครับพอดีอุ่นๆนะครับ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแหลงไปย้อม แล้วก็แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะจุ่มให้ดูก่อนนะครับ เอาจอมก่อน นี่ครับเวลาเราจุ่มลงไปแล้วนะ มันก็ยัง ไม่ได้ซึมเข้าเท่าไหร่ ซึ่งความเข้ม ของน้ำมันก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปลือกไม้ไม่เยอะฉะนั้นท่านไหนนะฮะ ท่านใดที่นั้นก็ใส่เปลือกไม้เยอะๆหน่อยนะครับ ใส่เปลือกไม้เยอะหน่อย แล้วก็เคี่ยวให้นานๆหน่อย ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาลงทั้งผืนเลยนะเดี๋ยวแช่ไว้ก่อน ซึ่งบางคนนี่ผมเห็นว่าแช่เป็นคืนเลยก็ได้นะแช่ทั้งคืนเลย แต่นี่ผมจะแช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่ได้ก็2 ชั่วโมง เต็มที่ไม่เกิน3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวผมแช่ไว้ครับ เราเอาลูกแหลงก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเอาขึ้นเราจะได้ นะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับ เพื่อจะเอาไปผึ่งแดดหรือตากแดดไว้ครับ ให้มันแห้งครับ ตอนนี้ผมแช่มาได้2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เริ่มโอเค ซึ่งผมจะพอแล้วนะครับ เพราะว่ากระบวนการ ย้อมเนี่ย ผมจะทำ3 รอบ สีมันจะติดทนติดนานครับนี่ครับ ถ้ารอบเดียวไปหว่าน 3-4 ครั้งครับ สีก็ซีดเป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้วครับนี่ครับ ฉะนั้นผมจะพอแล้วต่อไปก็ จะเอาไปผึ่งให้แห้ง ตากให้แห้ง เดี๋ยวเราผูกให้น้ำมันไหลลงสักพักครับ ตอนนี้เราก็จะผึ่งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแห้ง เดี๋ยวเราไป ย่ำหรือว่าขยี้ใส่โคลนอีกทีครับ หลังจากย้อมรอบแรกนะครับนี่ครับ สีก็จะประมาณนี้ครับนะครับ นะครับ ออก ม่วงๆนะครับ ทีนี้เราจะมาขย้ำใส่โคลนนะครับนี่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันจะใช้ได้ไหมเพราะว่า อันนี้ <laughs> ผมเอาดิน มาผสมกับน้ำเลยให้เป็นโคลนอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องไปเหยียบใส่กับโคลนที่ เละๆที่อยู่ตามหนองน้ำนะครับสีมันก็จะเปลี่ยนสีแหนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีออก ม่วงๆไปโทนดำนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ น้ำ หวังว่าจะใช้ได้ ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ไหนครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ดำขึ้นมานิดหนึ่งครับ สังเกตตรงนี้ จากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ครับ นะ ผมให้ดู จากนี้คืนมานี้ยังไม่โดนโคลน จากนี้คืนมานี้โดนโคลนแล้ว นะครับ ซึ่งมันจะออกดำๆนี่ครับ มันไม่แดงฝั่งนี้มันจะแดง ฝั่งนี้มันจะดำนะครับ นี่ครับ แต่จริงๆมันจะดำมากเลยนะครับไม่รู้ว่าโคลนอันนี้มันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้เราดูไปก่อน เพราะว่า เราต้องมาย้อมอีก2รอบครับเพราะว่ารอบเดียวเนี่ยสีมันจะซีดครับ สีมันจะซีด ง่ายแต่ถ้าเราย้อม3รอบนี่ มันจะติดทนนานครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเหยียบใส่โคลนแล้วครับ นี่ครับ สีก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่า ต้องย้อมอีก2รอบครับ สีมันจะเข้มมันจะออกสีม่วงดำนะครับนี่ตอนนี้ก็ยังเป็นม่วงเจ็ดๆนะฮะ นี่ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมไปตากให้แห้ง จะย้อมอีกรอบ เดี๋ยวผมให้ดูว่า ย้อมรอบ2รอบ3ประมาณไหนนะครับหลังจากเหยียบใส่โคลนรอบ2นะครับสีก็จะประมาณนี้นะครับ ออกม่วงแก่ๆนะครับ ดูในกล้องมันอาจจะไม่อันนั้นนะครับ ออกม่วงไปทางดำ แต่ดูจริงๆมันจะออกม่วงๆไปทางดำเลยนะครับ เดี๋ยวไปผึ่งให้แห้งแล้วก็ย้อมอีกรอบ3นะครับ รอบ2นี่ผมแช่ไว้ทั้งคืนเลยนะครับ ผมว่าถ้าใครมีเวลานะครับแช่ไว้ทั้งคืนครับไม่ต้อง3รอบครับ2รอบผมว่าโอเค หรือจะให้ดีก็3รอบครับเดี๋ยวผมไปผึ่งให้แห้งย้อมครั้งที่3นะครับ คือสีจะออกดำเลยครับทีนี้ นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตากให้แห้งนะครับยังไม่ได้ผึ่งแห้งเพิ่งจะเอาขึ้นนะครับ จากการแช่ไว้ทั้งคืนครับ นะครับ ถ้าแช่ไว้ทั้งคืนมันก็จะซึมเข้าดี สีออกดำเลยครับทีนี้ครับ3ครั้ง ก็ เป็นนั้นว่าการย้อมแหของเรา เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมจะใช้ การย้อม3ครั้งครับ คือครั้งแรกผมแช่3ชั่วโมง แล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็มาย่ำใส่โคลน แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดออกแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งอีกทีนี่ครับ ครั้งแรกนะครับครั้งสอง ผมแช่ไว้ทั้งคืนเลยครับ เช้ามาเอาไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็มาย่ำใส่โคลน ล้างออกด้วยน้ำสะอาดผึ่งแดดให้แห้งอีกครั้งที่สองครับ พอครั้งที่สาม ผมก็แช่ไว้ทั้งคืนอีกทีนึง เช้ามาก็ ไปผึ่งแดดให้แห้ง แต่ไม่ย่ำใส่โคลนนะครับคือผมพอแล้วทีนี้เอาไปหว่านจริงเลยครับ ถ้าใครอยากจะย่ำใส่โคลนอีกแล้วก็ ไปล้างน้ำสะอาดแล้วผึ่งแดดให้แห้งค่อยเก็บไว้ ก็ไม่เป็นไรครับเหมือนกันแต่ผมว่า จะเอาไปหว่านจริงเลยครับนี่ครับ คือตอนนี้นะครับคือหลังจากย้อมครั้งที่สาม ผึ่งให้แห้งแล้วเนี่ยครับ ได้ลักษณะนี้แล้วครับ มันจะออกโทนดำแดงๆครับนี่ครับ นี่ถือว่าเสร็จลูกมันก็จะดำนะครับแต่ว่า ลูกมันนี้เวลาเราไปหว่าน เดี๋ยวมันมาเป็นสีเดิมเพราะว่ามันไอ้นี่มันไม่ซึมเข้าเนื้อไม้อยู่แล้วนี่ในขนาดเราเอามือลูบครับ นี่ครับมันยังติดนะ โทนมันจะออกเป็นสีนี้เลย ฉะนั้น ปล่อยให้มันดำไปครับ อย่าไปหว่านมันก็ออกมาเป็นสีลูกแหเหมือนเดิม นี่ครับ เรียบร้อยครับสูตรนี้ต้องบอกว่า อย่างนี้ครับ เยี่ยมครับ โอเคนะครับถ้ามีอะไรสงสัย หรือ ไม่เข้าใจตรงไหน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องย้อมแหนะครับเรื่องอื่นก็ถามเข้ามาได้ครับผม อ๋อลืมไปนะครับ ยังไม่ได้วัดให้ดูครับ ว่า หลังจากย้อมแล้ว ความยาวมันหายไปเท่าไหร่คือแหถ้าย้อมเนี่ย มันจะหด เข้าไปอีกครับ เพราะว่าการย้อมแหหมายถึง จริงๆเขาไม่ได้ย้อมเพื่อจะเอาสีมันสักเท่าไหร่นะครับเขาย้อมให้แหนี่มันรัดตัวครับ เวลาหว่านเวลาไหลตามันจะได้ ไม่รูดไม่ขยับ คือนอกจากถ่วงแล้ว ก็มาย้อม แม้กระทั่งบางคนนึ่งครับซึ่งวิธีนึ่งนี่ผมก็ไม่เคย <laughs> เห็นเขาพูดแล้วว่านึ่ง แต่ผมก็ไม่แนะนำให้นึ่งแล้วครับ ก็คือแค่นี้มันก็โอเคแล้ว แค่เราถ่วง มันก็ป้องกันการรูดได้ประมาณ 90 หรือ 95% เกือบเกือบ 100% นะครับ ถ้าเราถ่วงนะถ่วงประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ 10 วัน โอเคนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปดูว่า มันจะหดลงไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมวัดให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆก็ขอบคุณทุกๆท่าน สำหรับการรับชม แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอีสานบ้านหนองบัวสิมนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีมีเงินใช้ ร่ำรวย ทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ 321ตอนนั้นมัน330 300หายไปประมาณ8 ถึง 9 เซนครับ หายไปประมาณ8 เซน9 เซนเกือบ9 เซน ก็ถือว่าหายไปเยอะนะครับ8 เซน9 เซน